วันนี้จะเป็นอัปเดตของ WHA นะคะ ก็ต้องบอกว่าข้อมูลที่เราอัปเดตวันนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ใช่ข้อมูลที่ ตัวเลขอาจจะยังไม่ใช่ตัวเลขที่ exact นะคะ แต่ว่าเป็นตัวเลขที่เป็นเทรนด์นะคะ แล้วก็เป็นตัวเลขที่ น่าจะ conservative พอสมควรนะคะอัปเดตเรื่องแรกเป็นเรื่องของ Land Sale นะคะคุณอาทิตย์ไตรมาส 1เนี่ยเราคาดว่าเขาน่าจะขายได้สัก 560 ไร่นะคะ จะสูงกว่าปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วแค่ 487 ไร่เท่านั้นเองนะคะ หลักๆก็จะมาจากยอดขายที่เมืองไทยนะคะ 500 ไร่ แล้วก็ที่เวียดนาม 60 ไร่นะคะ ที่เมืองไทยเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าอิเล็กทรอนิกส์ consumer แล้วก็เป็นพวก auto part นะคะ แล้วก็เป็นลูกค้าจีน แล้วก็ไต้หวันเป็นส่วนใหญ่นะคะ ส่วนที่เวียดนามนะคะก็จะเป็น supply chain ของ Sunny Optical แล้วก็ Foxconn นะคะ ซึ่งเขาซื้อที่ดินไปปีที่แล้วแล้วนะคะ ก็คือตัวแม่ซื้อไปแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย Support Industry ก็ตามมานะคะ ทีนี้ นอกจากไตรมาส 2เนี่ยขอเกริ่นไปถึงไตรเอ๊ะนอกจากไตรมาส 1แล้วเนี่ยขอเกริ่นไปไตรมาส 2อีกนิดนึงนะคะคุณอาทิตย์ คือไตรมาส 2เนี่ยเราได้ข่าวว่าเขาเนี่ยไปเซ็นสัญญากับเซมิคอนดักเตอร์ไต้หวันรายใหญ่แล้วขอโทษยังไม่ได้เซ็นสัญญานะคะ แต่ได้รับการ confirm นะคะทาง verbal กับเซมิคอนดักเตอร์รายใหญ่ของไต้หวันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เชื่อว่า ยอดขายเนี่ยมันจะเข้ามา book ในไตรมาส 2นะคะ ก็อาจจะทำให้ไตรมาส 2เนี่ยยอดขายเขา น่าจะยังดีอยู่นะคะ แล้วก็ยอดขายที่ 560 ไร่นี้นะคะ ก็จะคิดเป็นประมาณ 23% ของประมาณการทั้งปีของเรานะคะ เพราะว่าทั้งปีเราทำไว้ 2,400 ไร่นะคะ ซึ่งตรงนี้เรามองว่ามีโอกาสที่จะมีupside อีกนะคะ ถ้าเกิดว่า Big Lot เนี่ย เขาสามารถเซ็นได้นะคะ ทีนี้ ตัวที่จะเป็น upside นะคะ มันก็จะมาจาก นโยบายของรัฐบาลนะคะ ซึ่งตอนนี้รัฐบาลเรา เน้นเรื่องสนับสนุนการลงทุนจากต่างประเทศมากๆนะคะ แล้วก็อุตสาหกรรมที่เขาเน้นเนี่ยก็จะมี 3 อุตสาหกรรมใหญ่ๆด้วยกันนะคะ อันแรกคือ EV นะคะ อันที่ 2 ก็คือ พวกอิเล็กทรอนิกส์รวมทั้งเซมิคอนดักเตอร์ด้วยนะคะ และอันที่ 3 ก็จะเป็นดิจิทัล ดิจิทัลเนี่ยจะรวม Data Center กับ Cloud Service ไว้ด้วยกันนะคะ เรามาดู EV ก่อนนะคะสำหรับค่ายรถ EV เนี่ยจริงๆเราประสบความสำเร็จนะคะในการที่จะดึงเขามา ใช้ฐานการผลิตในเมืองไทยนะคะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมี ที่รวบรวมไว้มีอีก 6 รายนะคะที่กำลังสนใจมาลงทุนในเมืองไทย แล้วก็มีโอกาสที่จะซื้อที่ดินในเมืองไทย แล้วก็สร้างโรงงานเองด้วยนะคะ ก็จะเป็น 6 รายนี้นะคะ ส่วนคนที่จะมาลงทุนแต่ว่าจะไปเช่าที่หรือเช่าโรงงานไม่ซื้อที่จะไม่อยู่ใน list นี้นะคะคุณอาทิตย์ อันนี้เราจะเอาเฉพาะ potential ของคนที่จะซื้อที่ดินเท่านั้นนะคะ
ครับ
แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นพวกอิเล็กทรอนิกส์นะคะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย demand มันเยอะมาก ๆ เลยนะคะคุณอาทิตย์ เพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างนะคะ ทุกอย่างเนี่ยมันต้องใช้ชิปใช้เซมิคอนดักเตอร์ แทบทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้น demand มันจะเยอะมาก แล้วโดยเฉพาะ AI นะคะ AI เนี่ยมันจะต้องใช้ memory เยอะนะคะ แล้วก็ต้องใช้ชิปเยอะด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทาง BOI เองเนี่ยก็เลยจะดึงอุตสาหกรรมนี้เข้ามานะคะ โดยที่เขามีการปรับ ให้ incentive นะคะ ให้ ภาษีเงินได้ นิติบุคคลเนี่ย 0% 8 ปีเลยนะคะ เพื่อที่จะดึงพวกนี้เข้ามาแล้วพวกนี้เขาจะถูกกดดันด้วย ภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างจีนกับไต้หวัน จีนกับอเมริกาอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ
อืมครับ
ค่ะอันนี้เป็น supply chain ของพวก semiconductor นะคะ ตอนนี้เราอยู่ปลายๆแถวนี้นะคะ แต่รัฐบาลเนี่ยต้องการจะให้มาอยู่ระดับต้นๆนะคะ เช่นผลิตเวเฟอร์หรือว่าผลิตชิปอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ ซึ่ง ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะมี supply chain ตามเข้ามาหลายอีกจำนวนมากนะคะคุณอาทิตย์ทราบไหมคะว่าตอนนี้ เราเป็น hub ของการผลิต PCB นะคะ Printed Circuit Board นะคะ
ครับ อืม
เราใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะคะ และเราเป็นอันดับ2ใน region นะคะรองจากจีนค่ะ
ครับ
ทั้งหมดเนี่ย PCB เนี่ยมันมีผู้เล่นรายใหญ่ทั้งหมดประมาณ 20 รายในโลกนะคะมาอยู่ที่เราแล้ว 10 รายเลยนะคะ แล้วก็ รัฐบาลเนี่ยกำลังจะดึง 10 รายที่เหลือเนี่ยเข้ามาลงทุนในประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น potential ของการขายที่ดินนะคะคุณอาทิตย์
อืม
แล้วพอพวกนี้เขาเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะเอา supply chain มาด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยทาง BOI นะคะเขาก็ให้สัมภาษณ์บอกว่า ปีนี้เขาคาดว่าจะมีนักลงทุนรายใหญ่นะคะ อย่างน้อย ไม่ต่ำกว่า 2 รายนะคะในกลุ่ม แบตเตอรี่สำหรับรถ EV นะคะเข้ามาลงทุนในเมืองไทยนะคะ แล้วก็สำหรับกลุ่ม Data Center ก็ไม่ต่ำกว่าอีก 2 ราย แล้วก็เป็นรายใหญ่ด้วยนะคะ ซึ่งเราเชื่อว่า 1 ใน 2 นั้นนะก็เป็น potential ที่จะเป็นลูกค้าของ WHA ด้วยค่ะ ซึ่งเรายังไม่ได้รวมไว้ใน 2,400 ไร่ที่เราบอกไว้เมื่อกี้นะคะ เพราะว่า
อืม
เนื่องจากว่า volume มันใหญ่มากนะคะ ประมาณ 500 ไร่อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราใส่เข้าไปมันก็
อื
เราก็เลยใส่ที่แบบ conservative ว่า 2,400 ไร่ปีนี้ทำได้นะคะ
ครับ
อันนี้เป็น value chain ของพวก semiconductor นะคะ จะเห็นว่าพวก design semiconductor เนี่ยจะกิน market share เยอะที่สุดนะคะ value ของเขาประมาณครึ่งหนึ่งของทั้งหมดนะคะ แล้วรองมาก็จะเป็นเรื่องของการหลอมโลหะอะไรพวกนี้ค่ะ ประมาณ 24% ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงเรื่องของ preview นะคะ preview เนี่ย เราคาดว่ากำไร <coughs> จาก core business นะคะไตรมาส 1 น่าจะอยู่ที่ประมาณ 569 ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้น 26% year on year นะคะ Q on Q เนี่ยมันต้องลดลงอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าไตรมาส 4 เนี่ยเขามีการขาย <coughs> asset เข้ากองทุนนะคะ ไตรมาส 4 จะเป็นไตรมาสที่กำไรสูงที่สุดของเขาอยู่แล้วนะคะ แล้วไตรมาส 1 ถ้าเทียบ Q on Q มันจะ drop ลงนะคะ แต่ว่าเราดู year on year นะคะว่ามันจะดีขึ้น 26% นะคะ ถามว่า 26% มาจากไหนนะคะ อันแรกเลยมาเรื่องจากการโอนที่ดินนะคะ เราคาดว่ายอดโอนที่ดินเนี่ยเขามากกว่า 400 ไร่นะคะ แต่เรา conservative นะคะทำไว้ 400 นะคะ เทียบกับตอนไตรมาส 1 แค่ 281 ไร่นะคะ แล้ว ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันก็ทั้งเวียดนามทั้งไทยนะคะที่เพิ่มขึ้นมา
ครับ
มันก็ back ด้วย backlog นะคะ เพราะว่า backlog นะสิ้นปีเขามีเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไตรมาส 1เขาก็จะเลยโอนได้เยอะนะคะ
อืม
อันที่ 2 เป็นโรงไฟฟ้าค่ะ โรงไฟฟ้าเนี่ย ถ้าเป็น SPP นะคะกำไรของไตรมาส 1 ปีที่แล้วกับไตรมาส 1 ปีนี้ดู spread นะคะ คิดว่าน่าจะใกล้เคียงกัน นะคะ เพราะ spread พอๆกันนะคะ แต่ส่วนที่ทำให้ไฟฟ้าดีขึ้นคือส่วนของ IPP ค่ะคุณอาทิตย์ คือ Gecko One เนี่ย ปีที่แล้วเขาจะมีการปิด maintenance ประมาณ 54 วัน นะคะ
ครับ
คือทั้งไตรมาสมี 90 วันนะคะ ก็ปิดไป 54 วันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรของเขาปีที่แล้วค่อนข้างน้อยมากนะคะ ส่วนปีนี้เนี่ยเขาเปิดดำเนินงานปกตินะคะ แล้วก็ EGAT ก็มีการเรียกไฟด้วยนะคะ เนื่องจากเขาปิดมานาน 1 ปีนะคะ แล้ว EGAT เพิ่งมาเรียกไฟในไตรมาส 1 อาจจะมีการ ตะกุกตะกักบ้าง แต่เราก็เชื่อว่ายังไงกำไรต้องดีกว่าปีที่แล้วนะคะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะคะ ดวงริเวอร์ ดวงริเวอร์ก็คือโครงการขายน้ำประปาที่เวียดนามนะคะ เราคาดว่าน่าจะ turn เป็นกำไรแล้วนะคะ เราคาดว่าประมาณ 20 ล้านบาทในไตรมาส 1 ปีนี้นะคะ เทียบกับขาดทุน 23 ล้านบาทในไตรมาส 1 ปีที่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย รวมแล้วก็เลยจะทำให้ ไตรมาส 1 ปีนี้กำไรเติบโต 25% จากปีที่แล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะคุณอาทิตย์
ครับผมขอบคุณครับพี่เคงครับขอย้อนกลับไปที่ยอดขายที่ดิน Q1 นะครับที่พี่เคงบอกว่าทำได้560ไร่ผมตีกลมๆก็คือ600ทีนี้ผมเอาไปคูณ4ได้เลยไหมได้ตามเป้าที่พี่เคง 2,400 พอดีหรือว่ามันจะมี curve ของมันค่อยๆขึ้นมากกว่านี้ไหมครับพี่เคงครับ
ปกติจะคูณ 4 ไม่ได้นะคะ ถ้าเราดูจากเทรนด์ปีที่แล้วนะคะ จะเห็นว่าไตรมาส 3 ก็ประมาณ เกือบครึ่งเลยนะคะ ไตรมาส 3 ประมาณ 40% ของทั้งปีได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้น
อืม
ยอดขายเขาจะ ค่อนข้าง เรียกว่าค่อนข้างแกว่งละกัน เพราะว่าถ้ามีรายใหญ่เข้ามา มันก็จะทำให้ยอดขายไตรมาสนั้นน่ะสูงกว่าไตรมาสอื่นๆนะคะคุณอาทิตย์ อย่างเช่นเราบอกว่ามี potential data center ซึ่งเราคาดว่าอาจจะเข้ามาไตรมาส 4 นะคะ ถ้าเข้ามาไตรมาส 4 ก็จะทำให้ไตรมาส 4 เนี่ย ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็จะทำให้สูงกว่าประมาณการทั้งปีของเราค่ะ
เพราะว่าถ้า560เนี่ย เท่าที่ฟังจากพี่เคงพูดเนี่ยมันเหมือนจะเป็น bottom ของปีนี้แล้วมันก็จะค่อยๆขึ้นในไตรมาสอื่นๆเนี่ยถ้ามันเป็นภาพแบบนั้นมันมีโอกาสสูงนะที่มันจะเลยเป้าของพี่เคงที่ 2,400 เพราะงั้นคือมี upside นั่นแหละ ถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ เรามองว่ามี upside ค่ะ
นะครับ แล้วตัวเซมิคอนดักเตอร์รายใหญ่ที่จะเข้ามาของไต้หวันเนี่ยไซส์ใหญ่ไหมครับพี่เคงครับในช่วงไตรมาสที่2ที่บอกว่า confirm กันมาแล้วเนี่ย
เขายังไม่เปิดเผยข้อมูลนะคะเขายังไม่เปิดเผยข้อมูล แต่ว่าถ้าเราไปเทียบเคียงนะคะ เมื่อเร็วๆนี้นะคะ บริษัทสหพัฒน์เนี่ยเขามีการเซ็นสัญญาร่วมทุนกับบริษัทเจิ้นติง น่าจะออกเสียงว่าเจิ้นติงนะคะ เป็นบริษัทเซมิคอนดักเตอร์ใหญ่เหมือนกันนะคะ เขาใช้ 300 ไร่อะค่ะ เพราะฉะนั้น
โอ้โห
ถ้า อันนี้เป็นรายใหญ่ เราก็เชื่อว่าต้องใช้ไม่ต่ำกว่า100 ไร่ค่ะ อันนี้ก็อดใจรออีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเขาเซ็นสัญญาแล้วคงจะ เปิดเผยนะคะว่าเป็นใครแล้วก็กี่ไร่ค่ะ
ได้ครับพี่เคงครับวันนี้รบกวนเวลาพี่เคงประมาณนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อกี้พี่เคงก็ค่อนข้างให้รายละเอียดที่ชัดเจนพอสมควรนะครับในเรื่องของยอดขายที่ดินรวมไปถึงธุรกิจโรงไฟฟ้ารวมไปถึงการพรีวิวงบ ไตรมาสที่1ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครสนใจก็สามารถขอบทวิเคราะห์จากทางเจ้าหน้าที่ IC ของเราได้เลยวันนี้ขอบพระคุณพี่เคงมากๆนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณอาทิตย์สวัสดีค่ะ